เขาตะโกนใส่หน้าเธอว่าไร้ค่า แต่ในค่ำคืนฝนกระหน่ำเอกสารแผ่นเดียวกลับพลิกชะตาทั้งหมด เสียงฝีเท้าลึกลับดังขึ้นท่ามกลางความมืด และความลับที่ซ่อนมานานกำลังจะถูกเปิดเผย ใครกันที่ยืนอยู่ในเงานั้น ทำไมเขาถึงหวาดกลัวจนแทบหมดลมหายใจ และความจริงครั้งนี้จะทำลายใครหรือจะกอบกู้ใครกลับคืน ติดตามเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความลุ้นระทึก ทุกคำพูดทุกสายตาอาจเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล เขาตะโกนว่าเธอไร้ค่าแต่เอกสารแผ่นเดียวกลับตบหน้าเขาดังลั่น ฝนโปรยลงมาหนักราวกับท้องฟ้ากำลังร้องไห้ เสียงฟ้าร้องดังสะท้อนในลานบ้านเก่าหลังหนึ่ง หญิงสาวในชุดทำงานเก่าโทรมยืนนิ่ง น้ำฝนไหลผสมกับน้ำตาที่เธอพยายามซ่อนเอาไว้ ตรงหน้าเธอคือชายผู้เคยเป็นทั้งความรักและที่พึ่ง แต่วันนี้เขากลับกลายเป็นคนที่ทำให้เธอเจ็บยิ่งกว่ามีดบาด เสียงเขากระแทกออกมาอย่างไม่ปราณี เธอไม่มีค่าอะไรทั้งนั้น ชีวิตเธอมีแต่ความล้มเหลว คำพูดนั้นก้องในหัวของเธอเหมือนเสียงตะปูตอกซ้ำลงบนบาดแผล มือของเธอสั่นแต่หัวใจกลับเต้นแรงจนแทบระเบิด เขามองเธอด้วยสายตาเย็นชา ราวกับคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าคือคนแปลกหน้าไม่ใช่ผู้หญิงที่เคยทุ่มเททุกอย่างให้ เธอกัดริมฝีปากจนเจ็บ เลือดซึมเล็กน้อยแต่เธอไม่ยอมหลบสายตาของเขา ในดวงตาเปียกชื้นนั้นมีทั้งความเจ็บปวดและความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ ชายคนนั้นหัวเราะเยาะ ก้าวเข้ามาใกล้พร้อมโยนเอกสารกองหนึ่งลงตรงหน้าเธอ นี่ไง หลักฐานว่าทุกอย่างไม่ใช่ของเธอเธอไม่มีสิทธิ์ไม่มีตัวตนในบ้านหลังนี้ด้วยซ้ำ เสียงกระดาษกระทบพื้นดังสะท้อนในความเงียบ หญิงสาวก้มลงช้าๆหยิบเอกสารขึ้นมาด้วยมือสั่นเทา แสงฟ้าแลบวาบขึ้นทำให้ตัวอักษรที่ปรากฏบนหน้ากระดาษชัดเจนขึ้น เธอค่อยๆอ่านและหัวใจของเธอกลับพลิกคว่ำในทันที สิ่งที่เขาโยนใส่เธอ กลับไม่ใช่หลักฐานที่ทำลายเธอ แต่มันคือเอกสารสิทธิการครอบครองที่มีชื่อของเธอปรากฏอย่างชัดเจน เธอเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ สายตาที่เต็มไปด้วยความมั่นใจแทนที่ความสั่นไหวเมื่อครู่ เสียงของเธอนิ่งแต่แฝงด้วยพลังที่เขาไม่เคยคาดคิด ถ้าไม่มีค่าแล้วชื่อของฉันบนเอกสารนี้หมายความว่าอะไร เขาชะงัก สีหน้าที่เต็มไปด้วยความมั่นใจเมื่อครู่เปลี่ยนเป็นแข็งค้าง เสียงฝนที่ตกกระทบหลังคายิ่งทำให้บรรยากาศตึงเครียด หญิงสาวยกเอกสารขึ้นสูงราวกับเป็นมีดที่ฟาดลงตรงกลางหัวใจของเขา ร่างกายของเขาแข็งทื่อ ริมฝีปากขยับแต่ไม่สามารถเอื้อนคำพูดใดออกมา ในขณะที่ดวงตาของเธอกลับเปล่งประกายแรงกล้า นี่คือครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าเธอไม่ใช่คนเดิมที่ยอมก้มหน้ารับคำเหยียดหยามอีกต่อไป เสียงฝนยังไม่หยุด แต่ความเงียบระหว่างคนสองคนกลับดังยิ่งกว่าสายฟ้าที่แผดร้อง ทุกวินาทีคือแรงกดดันที่ทำให้ลมหายใจติดขัด และคำตอบที่เขาต้องเอื้อนเอ่ยออกมากลับติดค้างอยู่ที่ปลายลิ้น เรื่องราวเพิ่งเริ่มต้น และเกมนี้ไม่ใช่เขาอีกต่อไปที่เป็นฝ่ายคุม ชายหนุ่มถอยหลังหนึ่งก้าว มือที่เคยมั่นคงกลับกำแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้นมา เขาไม่เคยถูกต้อนจนมุมแบบนี้มาก่อน โดยเฉพาะจากผู้หญิงที่เขาคิดว่าไม่มีค่า สายตาของเขาสั่นไหว ในขณะที่หญิงสาวกลับยืนตรงอย่างมั่นคง เสียงฝนยังคงเทกระหน่ำลงมา แต่บรรยากาศระหว่างพวกเขากลับร้อนระอุราวกับไฟ เธอได้เอกสารนี้มาจากไหน เขาถามเสียงแข็งพยายามบังคับไม่ให้สั่น แต่ทุกถ้อยคำกลับเผยถึงความหวาดหวั่นที่กำลังกัดกินข้างใน หญิงสาวยกยิ้มจางๆ ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความสุข แต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยบาดแผลและการทนทาน สิ่งที่คุณคิดว่าฉันไม่รู้ จริงๆฉันรู้มานานแล้ว เขาขมวดคิ้ว ความลับบางอย่างกำลังจะถูกเปิดโปง ความภาคภูมิที่เขาสร้างขึ้นมาเหมือนกำแพงสูงกำลังร้าวทีละน้อย เธอก้าวเข้ามาใกล้ ในมือยังคงถือเอกสารอย่างมั่นคง สายตาของเธอแทงทะลุหัวใจเขา ทุกคำพูดของเธอหนักแน่นยิ่งกว่าฟ้าร้อง คุณไม่เคยเห็นค่าของฉัน ไม่เคยเห็นน้ำตาที่ฉันต้องกลืนกินทุกคืน คุณคิดว่าฉันไม่มีวันยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง แต่เอกสารแผ่นนี้มันคือสิ่งที่ยืนยันว่าฉันไม่ใช่คนที่คุณจะเหยียบย่ำได้อีกต่อไป เขากัดฟัน ความโกรธและความกลัวกำลังต่อสู้กันในแววตา ใครอยู่เบื้องหลังเธอใครกันที่กล้าสนับสนุนเธอ เสียงคำรามนั้นดังสะท้อนแต่กลับไร้พลังเหมือนเสือสิ้นเขี้ยว หญิงสาวหัวใจเต้นแรง ในอกเต็มไปด้วยความขมขื่นและความกล้าที่ผสมกัน เธอไม่ตอบทันทีแต่หันไปมองบ้านหลังใหญ่ที่เคยเป็นเหมือนคุกขังจิตใจ แสงไฟจากหน้าต่างสะท้อนในดวงตาของเธอราวกับประกายไฟแห่งการทวงคืน ความเงียบชั่วขณะกลับกลายเป็นสิ่งที่กดดันมากที่สุด เขายืนรอฟังคำตอบ เธอสูดลมหายใจลึกเตรียมจะเปิดเผยความจริงที่เขาไม่เคยคาดคิด ชื่อของคนคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับทุกสิ่งกำลังจะถูกเอ่ยออกมา แต่ทันใดนั้น เสียงประตูบ้านดังขึ้น ทุกสายตาหันไปมองพร้อมกัน เสียงฝีเท้าที่ก้าวออกมาในความมืดทำให้ทั้งเขาและเธอต่างหยุดนิ่ง ใครบางคนกำลังจะปรากฏตัว และคนนั้นอาจเป็นตัวแปรที่เปลี่ยนทุกอย่าง หัวใจของเธอเต้นแรง ในมือยังคงกำเอกสารแน่น ขณะที่เขาก็เริ่มตัวสั่นด้วยความหวาดหวั่นที่ควบคุมไม่ได้ แสงฟ้าแลบอีกครั้ง เผยให้เห็นเงาร่างสูงที่กำลังก้าวออกมาช้าๆ เงานั้นค่อยๆชัดเจนขึ้น แต่ก่อนที่เธอจะเอ่ยชื่อบุคคลนั้นออกมา เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น กลบทุกเสียงในลานบ้านจนเงียบวังเวง และภาพทั้งหมดหยุดค้างไว้ตรงจุดนั้น ชายหนุ่มถอยหลังหนึ่งก้าว มือที่เคยมั่นคงกลับกำแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้นมา เขาไม่เคยถูกต้อนจนมุมแบบนี้มาก่อน โดยเฉพาะจากผู้หญิงที่เขาคิดว่าไม่มีค่า สายตาของเขาสั่นไหว ในขณะที่หญิงสาวกลับยืนตรงอย่างมั่นคง เสียงฝนยังคงเทกระหน่ำลงมา แต่บรรยากาศระหว่างพวกเขากลับร้อนระอุราวกับไฟ เธอได้เอกสารนี้มาจากไหน เขาถามเสียงแข็งพยายามบังคับไม่ให้สั่น แต่ทุกถ้อยคำกลับเผยถึงความหวาดหวั่นที่กำลังกัดกินข้างใน หญิงสาวยกยิ้มจางๆ ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความสุข แต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยบาดแผลและการทนทาน สิ่งที่คุณคิดว่าฉันไม่รู้ จริงๆฉันรู้มานานแล้ว เขาขมวดคิ้ว ความลับบางอย่างกำลังจะถูกเปิดโปง ความภาคภูมิที่เขาสร้างขึ้นมาเหมือนกำแพงสูงกำลังร้าวทีละน้อย เธอก้าวเข้ามาใกล้ ในมือยังคงถือเอกสารอย่างมั่นคง สายตาของเธอแทงทะลุหัวใจเขา ทุกคำพูดของเธอหนักแน่นยิ่งกว่าฟ้าร้อง คุณไม่เคยเห็นค่าของฉันไม่เคยเห็นน้ำตาที่ฉันต้องกลืนกินทุกคืน คุณคิดว่าฉันไม่มีวันยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง แต่เอกสารแผ่นนี้มันคือสิ่งที่ยืนยันว่าฉันไม่ใช่คนที่คุณจะเหยียบย่ำได้อีกต่อไป เขากัดฟัน ความโกรธและความกลัวกำลังต่อสู้กันในแววตา ใครอยู่เบื้องหลังเธอใครกันที่กล้าสนับสนุนเธอ เสียงคำรามนั้นดังสะท้อนแต่กลับไร้พลังเหมือนเสือสิ้นเขี้ยว หญิงสาวหัวใจเต้นแรง ในอกเต็มไปด้วยความขมขื่นและความกล้าที่ผสมกัน เธอไม่ตอบทันทีแต่หันไปมองบ้านหลังใหญ่ที่เคยเป็นเหมือนคุกขังจิตใจ แสงไฟจากหน้าต่างสะท้อนในดวงตาของเธอราวกับประกายไฟแห่งการทวงคืน ความเงียบชั่วขณะกลับกลายเป็นสิ่งที่กดดันมากที่สุด เขายืนรอฟังคำตอบ เธอสูดลมหายใจลึกเตรียมจะเปิดเผยความจริงที่เขาไม่เคยคาดคิด ชื่อของคนคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับทุกสิ่งกำลังจะถูกเอ่ยออกมา แต่ทันใดนั้น เสียงประตูบ้านดังขึ้น ทุกสายตาหันไปมองพร้อมกัน เสียงฝีเท้าที่ก้าวออกมาในความมืดทำให้ทั้งเขาและเธอต่างหยุดนิ่ง ใครบางคนกำลังจะปรากฏตัว และคนนั้นอาจเป็นตัวแปรที่เปลี่ยนทุกอย่าง หัวใจของเธอเต้นแรง ในมือยังคงกำเอกสารแน่น ขณะที่เขาก็เริ่มตัวสั่นด้วยความหวาดหวั่นที่ควบคุมไม่ได้ แสงฟ้าแลบอีกครั้ง เผยให้เห็นเงาร่างสูงที่กำลังก้าวออกมาช้าๆ เงานั้นค่อยๆชัดเจนขึ้น แต่ก่อนที่เธอจะเอ่ยชื่อบุคคลนั้นออกมา เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น กลบทุกเสียงในลานบ้านจนเงียบวังเวง และภาพทั้งหมดหยุดค้างไว้ตรงจุดนั้น หลังจากเสียงฟ้าผ่าดังกึกก้อง ลานบ้านทั้งลานเหมือนถูกหยุดเวลา เพียงเสียงฝนกระหน่ำกับเสียงลมหอบแรงเท่านั้นที่ยังดำเนินต่อ เงาร่างสูงที่ยืนอยู่ตรงประตูบ้าน ค่อยๆก้าวออกมาทีละก้าว ทุกการเคลื่อนไหวทำให้บรรยากาศตึงเครียดหนักขึ้น เขาเบิกตากว้างหญิงสาวก็กำมือแน่นยิ่งกว่าเดิม ฝีเท้าเหยียบลงบนพื้นเปียกชื้น ดังชัดเจนราวกับกำลังนับถอยหลังสู่ความจริงที่หลบซ่อน ทุกสายตาจับจ้องไปที่เงานั้น ราวกับโลกทั้งใบเหลือเพียงการรอคอยเพียงหนึ่งสิ่ง หัวใจของเขาเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก ความมั่นใจที่เคยมีกลับถูกความหวาดกลืนกินจนแทบหายใจไม่ออก หญิงสาวยกเอกสารขึ้นสูงแนบอก สายตาของเธอสั่นไหวแต่ในนั้นมีแววศรัทธาที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน เงาร่างนั้นหยุดอยู่ตรงปลายระเบียง แสงฟ้าแลบอีกครั้งทำให้โครงร่างชัดเจนมากขึ้น เป็นโครงร่างที่ทั้งเขาและเธอคุ้นเคยเกินกว่าจะปฏิเสธ เขาก้าวถอยหลังอย่างไม่รู้ตัว ริมฝีปากสั่นพยายามเอื้อนเอ่ยชื่อที่ค้างอยู่ในลำคอ ไม่เป็นไปไม่ได้ หญิงสาวมองเขาสายตาไม่ละไปจากใบหน้าที่เริ่มซีดเผือด เธอรู้ว่าเสี้ยววินาทีถัดไป จะไม่มีทางเหมือนเดิมอีกต่อไป เงาร่างนั้นค่อยๆก้าวลงสู่ลานบ้าน ทุกสายตายังคงจับจ้อง ทุกลมหายใจเหมือนหยุดนิ่ง และสิ่งที่จะถูกเปิดเผยกำลังอยู่ตรงหน้า เสียงฝนตกยังคงดังก้อง ประตูบานนั้นยังเปิดกว้าง แต่คำตอบที่ทุกคนรอคอย ยังไม่ถูกเอ่ยออกมา บรรยากาศถูกทิ้งไว้กลางความลุ้นระทึก ความจริงที่กำลังจะเปิดเผยกลับหยุดอยู่เพียงก้าวเดียว สายฟ้าผ่าลงอีกครั้ง ส่องให้เห็นร่างเงานั้นชัดเจนขึ้น ใบหน้าครึ่งหนึ่งถูกเงามืดบังไว้ แต่แววตาคมคู่นั้นกลับแทงทะลุเข้าไปในหัวใจของทั้งสอง เขาถอยหลังไปอีกก้าว เสียงฝีเท้าของเขากระทบแอ่งน้ำจนกระเซ็น ริมฝีปากยังสั่นพึมพำ เหมือนอยากปฏิเสธสิ่งที่เห็นตรงหน้าแต่ไร้เรี่ยวแรงที่จะพูดให้ชัดเจน หญิงสาวยืนนิ่ง เอกสารในมือแน่นราวกับเป็นเกราะกำบัง หัวใจเธอเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะทะลุออกมา เธอไม่รู้ว่าความจริงที่จะถูกเปิดเผยจะกลายเป็นแสงสว่างหรือเป็นหุบเหว เสียงเงียบโหวงโครมลงมาอีกครั้ง ฝีเท้าของร่างนั้นก้าวลงสู่พื้นดิน น้ำกระเด็นแตกกระจายรอบเท้า ความเย็นจากฝนแผ่ซ่านไปทั่วแต่บรรยากาศกลับร้อนรุ่มจนแทบหายใจไม่ออก เขาจับต้นแขนตัวเองแน่น ดวงตาเบิกกว้างเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับฝันร้าย ไม่คนคนนี้ไม่มีทาง เสียงพร่าของเขาสะท้อนอยู่ในความมืด หญิงสาวหันไปมองเขา เธอไม่เคยเห็นเขาหวาดกลัวขนาดนี้มาก่อน ชายผู้ที่เคยยืนสูงเสียดฟ้า วันนี้กลับตัวสั่นเหมือนคนไร้อำนาจ ฝีเท้าก้าวเข้ามาใกล้เรื่อยๆทุกย่างก้าวคือแรงกดดันที่บดขยี้หัวใจของทั้งคู่ น้ำเสียงหนึ่งกำลังจะเปล่งออกมา เสียงที่ทั้งเขาและเธอรอคอยมาเนิ่นนาน แต่ทันใดนั้น ลมแรงพัดจนประตูบ้านปิดกระแทกดังสนั่น ทุกสิ่งกลับหยุดชะงัก เงาร่างนั้นหยุดอยู่เพียงแค่ก้าวเดียวก่อนจะเข้าสู่ลานบ้าน สายตาของทั้งสองยังจับจ้อง หัวใจยังเต้นแรง แต่คำตอบที่ทุกคนรอคอย ยังไม่ถูกเผยออกมาในคืนนี้ ความเงียบปกคลุมลานบ้าน มีเพียงเสียงฝนกระทบหลังคาและเสียงหัวใจที่เต้นแรงของทุกคน เงาร่างนั้นยืนหยุดอยู่ตรงขอบแสง ไม่ก้าวเข้าไม่ถอยกลับ ราวกับจงใจให้ทั้งสองจมอยู่ในแรงกดดัน เขายกมือปิดหน้า หอบหายใจแรงเหมือนเพิ่งวิ่งหนีจากสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง หยาดน้ำฝนที่ไหลบนแก้มไม่รู้ว่าเป็นฝนหรือเป็นเหงื่อที่เกิดจากความกลัว เสียงเขาแตกพร่า เธอไม่เข้าใจหรอก ถ้าคนนั้นก้าวออกมาทุกอย่างของฉันจะพังทลาย หญิงสาวก้าวขึ้นหนึ่งก้าว ดวงตาแน่วแน่เต็มไปด้วยคำถามที่ถูกเก็บไว้เนิ่นนาน เธอชูเอกสารขึ้น น้ำฝนหยดลงบนตัวหนังสือแต่ชื่อของเธอยังชัดเจน คุณกลัวอะไรหรือคุณกลัวว่าความจริงในเอกสารนี้จะถูกเปิดเผยหมดแล้ว เขาส่ายหัวแรง ใบหน้าซีดขาวเหมือนคนถูกตัดเส้นเลือดชีวิต ไม่ใช่แค่เอกสารมันมากกว่านั้นมากกว่าที่เธอจะคิดได้ สายฟ้าผ่าอีกครั้ง ส่องให้เห็นแววตาของเงาร่างนั้นวับวับ หญิงสาวใจเต้นแรงจนมือสั่น เพราะเธอจำสายตาคู่นั้นได้ สายตาที่เคยมองเธอด้วยความอบอุ่นครั้งหนึ่งในอดีต เธอหันกลับไปมองเขา ชายผู้ที่ยืนตัวสั่นไม่เหลือร่องรอยของความเย่อหยิ่ง เขายกมือขึ้นเหมือนจะห้าม เสียงสั่นเครือ อย่าให้เขาเข้ามา เพราะถ้าเขาเปิดปากทุกอย่างที่ฉันสร้างทุกอย่างที่เธอไม่เคยรู้ มันจะจบลงทันที ฝีเท้าของเงานั้นก้าวช้าๆเสียงกระแทกพื้นดังสะท้อนในอกของทุกคน ใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปอีก แต่ก่อนจะถึงเส้นแสงสุดท้ายที่ปกปิดความลับทั้งหมด ประตูบ้านหลังใหญ่ที่อยู่ด้านหลังกลับเปิดออกอีกครั้ง เสียงเหล็กดังเอ็ดอาด เผยให้เห็นเงาของใครอีกคนหนึ่งที่ไม่เคยคาดคิดว่าจะปรากฏในค่ำคืนนี้ บรรยากาศตึงเครียดยิ่งกว่าเดิม ทุกสายตาหันไปมองพร้อมกัน และครั้งนี้ไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่ก้าวเดียว ประตูบ้านที่เพิ่งเปิดออก ส่งเสียงก้องในความเงียบ แสงไฟสลัวจากด้านในสาดออกมา เผยให้เห็นเงาใหม่ที่กำลังย่างก้าวออกมาอย่างเชื่องช้า เขาชะงักร่างกายสั่นเทา ใบหน้าที่ซีดขาวราวกับไร้เลือดหล่อเลี้ยง ริมฝีปากขยับเหมือนอยากเอ่ยชื่อ แต่กลับไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา หญิงสาวจ้องไปยังเงานั้น หัวใจเต้นแรงจนแทบจะฉีกออกจากอก เธอสัมผัสได้ทันทีว่า คนคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับความลับที่เขาไม่เคยยอมรับ เสียงฝีเท้าใหม่ดังประสานกับเสียงฝีเท้าที่หยุดนิ่งก่อนหน้านี้ สองเงาซ้อนกันอยู่ตรงลานบ้าน สายฟ้าแลบอีกครั้งทำให้ทุกสิ่งปรากฏชัดในชั่ววินาที ราวกับโชคชะตาตั้งใจจะเปิดม่านแห่งความจริง เขาทรุดลงคุกเข่าทันที มือสั่นเกร็งจนเล็บจิกลงบนพื้นเปียก เสียงตะโกนของเขาแตกพร่า ไม่ พวกเขาไม่ควรอยู่ที่นี่พร้อมกัน ไม่ควร หญิงสาวเบิกตากว้าง เอกสารในมือเปียกชื้นแต่ยังแนบอกแน่น เธอไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงหวาดกลัวมากขนาดนี้ แต่ในดวงตาของเธอแฝงไว้ด้วยประกายแห่งคำถามที่เฝ้ารอคำตอบ เงาร่างแรกยืนสงบนิ่ง ไม่ก้าวเข้าไม่พูดอะไร เงาร่างที่สองกลับก้าวต่ออย่างมั่นคง จนเสียงรองเท้ากระแทกกับแอ่งน้ำดังสะท้อน ทุกการก้าวเหมือนการสั่นสะเทือนหัวใจทั้งลาน เขาเงยหน้าขึ้น แววตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ถ้าพวกเขาพูดออกมาทุกสิ่งที่ฉันปิดบังมาตลอด จะไม่มีทางซ่อนอีกต่อไป หญิงสาวมองเขา คำพูดนั้นยิ่งทำให้เธอแน่ใจว่า ความจริงที่รอจะถูกเปิดเผยนั้น เกี่ยวพันกับชีวิตของเธอมากกว่าที่คิด ฝนยังคงโปรยหนัก ลมยังคงพัดแรง เงาทั้งสองยืนอยู่ตรงนั้น พร้อมจะก้าวเข้าสู่แสงไฟเพื่อเผยทุกอย่าง แต่แล้ว เสียงหวีดแหลมจากที่ไกลแว่วเข้ามา ดังก้องแข่งกับเสียงฝนทำให้ทุกคนหยุดนิ่งหันไปมองพร้อมกัน ความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผย ถูกขัดจังหวะลงอีกครั้งในค่ำคืนที่ไม่มีใครคาดคิด เสียงหวีดที่ดังแว่วมา ค่อยๆแผ่วเบาลงท่ามกลางสายฝน บรรยากาศกลับเข้าสู่ความเงียบงันอีกครั้ง จนได้ยินเพียงเสียงหัวใจของทุกคนที่เต้นแรงรัว เงาทั้งสองที่ยืนตรงลานบ้าน ก้าวออกมาพร้อมกันภายใต้แสงฟ้าแลบ เผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริง ใบหน้าที่ทั้งเขาและเธอไม่มีวันลืม ชายหนุ่มผู้เคยตะโกนเหยียดหยามทรุดลงคุกเข่าอย่างสิ้นท่า เสียงของเขาสั่นไหว ฉันไม่อยากให้ความจริงนี้ถูกเปิดเผยเลย หญิงสาวยืนนิ่งน้ำฝนไหลอาบแก้มแทนหยดน้ำตา เธอเงยหน้ามองผู้คนที่ปรากฏตรงหน้า ในใจเต็มไปด้วยคำถามมากมาย แต่คำตอบทั้งหมดก็ถูกยืนยันอยู่แล้วในเอกสารที่เธอกำไว้แน่น หนึ่งในเงาร่างเอ่ยขึ้นด้วยเสียงหนักแน่น เสียงที่เหมือนฟันดาบฟาดกลางความมืด ทุกสิ่งที่เธอถูกเหยียบย่ำมาตลอด วันนี้จะไม่มีอีกแล้ว ความจริงทั้งหมดจะคืนความยุติธรรมให้เธอ เขาก้มหน้าร้องไห้โดยไร้ศักดิ์ศรีที่เคยภาคภูมิ มือสั่นไหวไม่อาจยกขึ้นปิดความอับอาย สิ่งที่เขาพยายามปกปิดมานานพังทลายลง ต่อหน้าคนที่เขาเคยเหยียบย่ำว่าไร้ค่า หญิงสาวก้าวออกมายืนกลางสายฝน ใบหน้าของเธอเปื้อนน้ำฝนและรอยยิ้มบางๆที่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง เธอยกเอกสารขึ้นสูง ราวกับประกาศชัยชนะที่ได้กลับคืนมาหลังจากการถูกกดขี่ เสียงฟ้าร้องดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงที่น่ากลัว มันคือเสียงประกาศการสิ้นสุดของคืนที่ยาวนาน เธอหันหลังเดินออกไป ทิ้งเขาไว้กับซากศักดิ์ศรีที่พังทลาย และทิ้งบ้านหลังนี้ไว้กับเงาแห่งความลับที่ไม่อาจซ่อนอีกต่อไป ก้าวต่อไปของเธอ คือเส้นทางใหม่ที่เธอจะเดินด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิม แม้จะเปียกฝนแต่เธอกลับรู้สึกอิสระ เพราะวันนี้ เธอได้ทวงคืนศักดิ์ศรีที่เขาเคยพรากไป เรื่องราวจบลงณค่ำคืนที่ฟ้าร้องและฝนพรำ พร้อมกับการลุกขึ้นใหม่ของหญิงสาว และการล่มสลายของผู้ชายที่เคยตะโกนว่าเธอไร้ค่า